โอ้เดือดเดือดเดือดอัศวินโต๊ะกลม โต๊ะ นี่กลับไปคืนซะกราฟิกสวยที่สุดนะครับ frame rate ทำได้ก็ บริเวณที่มีคนภาพโอ้โหภาพสวยชัดเจน เล่นได้ลื่นไหลแทบทุกเกมเลยครับผม ดมดม เป็นไงหอมไหมหอมไหม มือหนึ่งครับ สวัสดีครับพบกับแอดป๊อกจัดสเปคคอมกันอีกแล้วนะครับวันนี้แอดป๊อกก็จะพามาประกอบคอมครบชุดพร้อมหน้าจอ 165 เฮิรตซ์นะครับในงบประมาณ 30,000 ต้นๆนะครับแต่ถ้าไม่เอาหน้าจอเฉพาะเครื่องคอมนะก็จะตกอยู่ประมาณ 20,000 ปลายนะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะพามาเริ่มประกอบคอมกันเลยนะครับของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งใหม่แกะกล่องนะครับเดี๋ยวเราจะพามาแกะกล่องไปพร้อมกันด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคคอมคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับ CPU ก็เป็นตัว i5 13400F นะครับ 10 core 16 thread เหลือเฟือมากสำหรับการเอาเล่นเกมนะครับนอกจากเล่นเกมแล้วยังทำงานตัดต่อ render ไวมากยิ่งขึ้นรองรับการประมวลผลหลายโปรแกรมพร้อมกันรองรับการเปิดบอทนะครับถือว่าเป็น CPU i5 ที่คุ้มมากๆเลยนะครับในส่วนของกล่องเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมกล่องมันไม่เป็นกล่อง Intel นะครับเพราะว่ากล่องนี้มันจะเป็นของ NEXT นะครับคือตัว CPU เนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะครับเป็นตัวแท้เลยมันจะต่างกันแค่แพ็กเกจจะช่วยประหยัดงบได้ประมาณ 200-500 บาทเลยนะครับบางช่วงบางราคาก็ถือว่าประหยัดงบได้พอสมควรเลยต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดนะก็จะเป็นตัวเริ่มต้น S610M นะครับรองรับการติดตั้ง M.2 ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับต่อมาแรมคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นแรม 16x2 นะครับรวมทั้งหมดก็จะเป็น 32 กิกนะครับก็ช่วยให้การเล่นเกมที่กินแรมเยอะๆเนี่ยเล่นได้อย่างลื่นไหลเฟรมไม่กระตุกเฟรมไม่กระชากนะครับแล้วก็ขณะเล่นเกมเนี่ยเราก็ยังสามารถเปิดหลายโปรแกรมเปิดหลายหน้าต่างไปพร้อมกันอีกด้วยนะครับเพราะว่าแรมเยอะนั่นเองต่อมาในส่วนของ M.2 นะครับความจุ 512 กิกก็ลงเกมได้ 5 ถึง 10 เกมเลยนะครับลงเกมได้เยอะโหลดเกมไวโยกย้ายไฟล์ขนาดใหญ่ได้ไวมากยิ่งขึ้นต่อมาการ์ดจอผมก็เป็น RTX 4060 รุ่นฮิตรุ่นยอดนิยมเลยนะครับสามารถเล่นเกมปรับสุด frame rate มากกว่า 60 เฟรมได้แทบจะทุกเกมเลยนะครับเล่นได้อย่างลื่นไหลมีเทคโนโลยีใหม่ Frame Gen มี DLSS ที่ช่วย frame rate สูงขึ้นแล้วก็ภาพสวยงามอีกด้วยนะครับถ้า combo ด้วยกัน 2 เทคโนโลยีนี้นะบอกเลยว่าสุดยอดเอาละเราก็มาแกะกล่องของใหม่กันเลยนะครับ ชุบชุบชุบนี่ยังไม่ได้แกะซีลนะครับแกะกันให้เห็นกันจะๆด้วยตาเปล่ากันไปเลยนะ ปึ๊บแกะออกมาครับก็จะ มีแพ็กเกจนี่อันนี้ก็เป็น CPU นะครับนี่ของแท้แน่นอนนะครับไม่ได้แบบมาจากจีนนะครับ i5 1340F แล้วอันนี้ก็จะมี ซิงค์ระบายความร้อน CPU อีกด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ NEXT นะครับแต่ถ้าเป็นกล่อง Intel เนี่ยก็จะเป็น ปั๊ม โลโก้ Intel นะครับปั๊มนูนเนาะแล้วก็ในส่วนของซิลิโคนนะครับแอดป๊อกจะใส่ซิลิโคนให้ใหม่นะอันนี้คือข้อแตกต่างอีกหนึ่งจุดเหมือนกันนะครับซิลิโคนที่มาจากกล่อง NZXT เนี่ยมันจะเป็นซิลิโคนที่ฉาบค่อนข้างบางนะครับมันจะระบายความร้อนได้ไม่ดีเดี๋ยวแอดป๊อกจะใส่ซิลิโคนให้ใหม่นะครับต่อมามาแกะกล่องเมนบอร์ดกันครับเมนบอร์ดก็ยังไม่ได้แกะโอ้เห็นไหมเนี่ย อ่ะแกะครับ ไม่น่าละแกะไม่ออกนะผมของใหม่นั่นเอง นะครับของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งใหม่แกะกล่องทั้งหมดนะครับแอดป๊อกย้ำตลอดแอดป๊อกจะเบิกของใหม่ให้ตลอดนะครับ นี่ก็ Black IO ครับผมฉีกกันให้เห็นเลย บอฉีกบอครับอันนี้ถ้าฉีกไม่ดีนี่มีบาดมือกันอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะเตรียมเอาไว้ไปใส่ด้านหลังเคส ส่วนในนี้ก็จะเป็นสายเอาไว้เผื่ออัปเกรด SSD SATA เอาไว้อัปเกรดฮาร์ดดิสก์นะครับมีหลายคนถามแอดป๊อกมานะลูกค้าแอดป๊อก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน็อต M.2 ก็อยู่ใน ถุงอย่างดีนะครับยังไม่ได้ใช้งานยกออกมาปั๊บ จะเจอ เมนบอร์ดอยู่ในถุง ครับ ใหม่ได้กลิ่นของใหม่แบบเตะจมูกเลยนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเมนบอร์ดนะครับใส่แรมได้2แถวใส่ M.2 ได้1สล็อตตรงนี้นะครับใส่การ์ดจอได้ใส่สล็อต PCIe ได้อีก1นะครับพอการเชื่อมต่อก็เพียงพอผม USB 3.0 Gigabit LAN อ่ะโอเคครับเราก็ กดยกเลยเราจะมาใส่ CPU กัน ปั๊บ ชุบ นี่ดูดีๆนะครับจะมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมตรงนี้นะเราก็ มาดูตรงนี้อีกหนึ่งจุด ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็หันสามเหลี่ยมให้มันตรงกันแค่นั้นเอง เป็นการติดตั้ง CPU ง่ายๆตามสไตล์ adpok นะครับแล้วก็วางลงไป มันก็จะลงล็อก พอดีเลยนะครับ อ่ะลงกันเรียบร้อยแล้วนะ ขยับซ้ายขวานิดนึงโอเคลงล็อกทีเราก็งับนะครับปึ๊บ นี่ก็ จะดูดออกมาอัตโนมัตินะครับเท่านี้เราก็ ติดตั้ง CPU เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาติดตั้งแรมกันก็ปลดสลักรอเลยก็ได้บางบอร์ดปลดสลักแค่1ตำแหน่งนะครับบางบอร์ดก็ปลดทั้งซ้ายทั้งขวาเอาแรมออกมานะครับอันนี้ก็แรมของใหม่มือหนึ่งนะครับยังไม่ได้แกะ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเอาคัตเตอร์กรีดตรงนี้แล้วกัน นี่แรมสีดำดูดันนะครับ XPG ก็ถือว่าเป็นแรมของดีคุณภาพสูงนะครับ แกะมาไว้ ทีนี้เราก็ ดูสลักแรมดีๆนะครับแล้วเราก็เอาใส่ลงไปในเมนบอร์ด เมนอยู่ตรงนี้ แรมสีดำ ออกแบบมาได้ สวยงามนะครับ วางลงไปกด สลักก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้ เราจะมาติดตั้งซิงค์กันนะครับให้เรา หมุนหมุด ตามเข็มนาฬิกาก่อนไม่งั้นมันจะติดตั้งไม่ได้นะครับ โอเคทีนี้เราจะมาเคลียร์ซิลิโคนตรงนี้ออก วิธีเคลียร์เราก็กระดาษทิชชู่มานะครับแล้วก็ กดลงไปแล้วก็หมุนบิดซ้ายบิดขวาปึ๊บ เห็นไหมออกง่ายได้มากเพราะซิลิโคน กล่อง NZXT มันค่อนข้างบางนะครับ อ่ะถูทำความสะอาดเรียบร้อย ทีนี้ก็บีบซิลิโคนลงไปเลยนะครับ ขนาดเท่าเม็ดข้าวโพดนะ นี่ครับ ถ้าใครไม่มีซิลิโคนก็สามารถสั่งซื้อกับแอดป๊อกได้นะครับก็จะเป็นของ MX4 นะครับของกำลังเข้ามานะพอดีของล็อตเก่าเนี่ยหมดไปแล้วนะของดีนะครับผม MX4 ระบายความร้อนดีมากๆแล้วก็ใช้นานนะครับจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนซิลิโคนบ่อยๆหยอดทีลืมเลยนะครับอ่ะ ทีนี้เราก็เอาซิงค์ วางลงไปแบบนี้ทีนี้เราก็กดเป็นแนวทะแยงนะครับ ปึ๊บ มันก็ดังแป๊กๆ เห็นไหมครับทีนี้เราก็เช็ค ด้านหลังครับว่า ลงสลักดีหรือเปล่าโอเคเสมอกันแสดงว่าลงเรียบร้อยแล้ว อีกฝั่งหนึ่ง โอเคครับเรียบร้อยทีนี้เราก็ เสียบสายไฟเลี้ยงพัดลมระบายความร้อน CPU ตรงคำว่า CPU fan นะครับ ปึ๊บเนี่ยทีนี้เราก็เอาสายเนี่ยแย่ๆเข้าไปตรงเสาตรงนี้นะครับมันก็ จะเป็นการเก็บสายได้ค่อนข้างเรียบร้อยนะ อ่ะลองดูนะครับ นี่เห็นไหมแป๊บเดียว ได้แล้ว โอเคต่อมาเราจะมาติดตั้ง SSD M.2 กันนี่อ้าวแกะไม่ออกครับยังไม่ได้แกะมือหนึ่งมือหนึ่ง นี่ครับปึ๊บ มา ฟ้าบเรียบร้อยนะครับทุบ ครับ นี่ ทีนี้ใส่ไม่ยากครับเราก็ เฉียงเฉียงนิดนึงเฉียงนิดหน่อย กดเข้าไปปั๊บ เรียบร้อยครับทีนี้เราก็น็อตที่แถมมาเมื่อกี้เอามาขัน เอาล่ะต่อเนื่องเลยนะครับเราจะมาแกะการ์ดจอเตรียมประกอบกันเลยแล้วกันนะครับนี่ขอใหม่มือหนึ่งนะครับยังไม่ได้แกะซีล เช็คเรียบร้อยนะครับ นี่ ฟืบแล้วกล่อง กาแล็กทำสวยดีนะครับอันนี้จะเป็นการ์ดจอ1พัดลมนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า เล่นเกมแล้วจะ อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเป็นการ์ดจอรุ่นประหยัดนะครับแต่มันก็ไม่ได้แบบร้อนอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวเรามาเช็คไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะหลายคนยังกังวลเรื่องโอ้ยการ์ดจอลงการ์ดจอร้อน เดี๋ยวเรามาทดสอบกันให้ดูกันด้วยนะครับ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ นี่จะถูกกว่าการ์ดจอ2พัดลมประมาณ 500-600 เลยนะครับก็ ประหยัดได้ค่อนข้างเกือบพันนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับอันนี้ก็ ยังไม่ได้แกะซีลนะครับฟังเสียงฟังเสียง ทำด้วยนะครับดมดม เป็นไงหอมไหมหอมไหม มือหนึ่งครับ เฟิร์บนี่ก็จะเป็นแบบ size mini นะครับเอาไว้แบบประกอบกับคอมขนาดเล็ก ITX ก็ได้นะครับคอมขนาดใหญ่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ เป็นฟินระบายความร้อนปกติเลยนะครับไม่ได้แบบมีท่อ heat pipe อะไร นะ เดี๋ยวเราจะมา ประกอบไปให้ดูนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้ครับผมพัดลมก็ขนาดใหญ่นะครับพัดลมตัวนี้จะเป็นขนาด 92 มิลลิเมตรเลยนะครับแล้วก็เล่น มีลวดลายครับผมเพื่อการกวาดอากาศได้ดีขึ้นต่อไฟเลี้ยง6 pin 1 จุดนะครับมี backplate เสริมความสวยงามแล้วก็ป้องกันคราบสิ่งสกปรกต่างๆนะครับลักษณะก็ประมาณนี้ต่อหน้าจอได้ทั้งหมด4หน้าจอ โอเคครับผม บริเวณต่างๆก็เซาะร่องทั้งหมดเลยนะครับเพื่อการ ระบายอากาศได้ดีที่สุดเอาละเดี๋ยวเราจะไปแกะอย่างอื่นกันบ้างครับเอาเพื่อนๆพอดีแอดป๊อก แกะกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่งรู้ว่าตัวเองลืมกดอัดนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนแกะซีล unbox เลยเนี่ย ยังอยู่เลยเนี่ยซีล power supply เนี่ยนะครับแล้วก็ bubble ที่ห่อ power supply เนี่ยแล้วก็เพิ่งแกะสายเนี่ย พอดูสิเอ้าลืมกดอัด นะก็เลยมาใส่ดูอีกรอบนะผมนี่ก็ เป็นสายแบบ เป็นแบนนะครับช่วยให้การเก็บสายดีขึ้นทำให้เคสดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะผมสายไฟดูไม่รกนะครับเอาล่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปแอดป๊อกก็จะเอา power supply เข้าไปในเคสกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับอัปเดตนะครับตอนนี้แอดป๊อกก็ได้ทำการใส่ power supply กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี้ก็ง่ายเลยนะครับเราก็แค่ถอดฝาหลังเคสนะครับโดยการขันน็อตตรงนี้1จุดแล้วก็จะมีน็อตด้านบนครับ ตัวนี้อีก1จุดแล้วเราก็ทำการสไลด์ฝาข้างออกปุ๊บเรียบร้อยทีนี้เราก็เอา power supply เนี่ยค่อยๆแหย่เข้าไปนะครับเอาด้านพัดลมลงข้างล่างเนาะแล้วเราก็ขันน็อตนะครับตรงนี้1 2 3 4ครบแล้วก็เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จะเอาสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดเราก็ เอาแหย่มาตรงช่องนี้เลยก็ได้นะครับช่องที่มันมีไว้ให้ นี่แหย่ไว้รอเลยแล้วเราก็สายไฟเลี้ยง CPU นะครับแหย่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับตามช่องที่เขา มีมาให้เราจะได้เสียบสายได้ง่ายขึ้นนะครับต่อมาครับวิธีการใส่ฝาหลัง Back IO Panel แล้วก็ ใส่ง่ายๆครับผมนี่ วาง ค่อยๆใส่นะครับง่ายแอดป๊อกแต่ยากคนอื่นไปเนี่ยขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะบาดนิ้ว เพราะ โดนบาดมานักต่อนักแล้วนะครับ ที่ว่าเซียนๆก็ยังโดนมาแล้วนะครับ แต่บางบอร์ดเทพๆเนี่ยมันก็จะบิวมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวป้าขอไปแย่ก่อนนะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Back IO Panel กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาเมนบอร์ดเข้ามาวางเลยแล้วก็วาง ค่อยๆวางนะครับ เดี๋ยวมันจะขูดกับน็อตข้างใต้เดี๋ยวเมนบอร์ดมันจะมีปัญหา โอเค วางง่ายๆแบบนี้เลยนะทีนี้เราก็เอาสายไฟเลี้ยง CPU นะครับ เสียบเข้าไป แต่เดี๋ยวก่อน ให้เราดูตรงนี้นิดนึงครับ เราอาจจะต้องพลิกสักหน่อยนะเรียบร้อยครับผม สายไฟเลี้ยง CPU ต่อมาสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็บิดเหมือนกันเลยนะแล้วก็ เสียบ ปุ๊บ จับเมนบอร์ดนิดนึง แล้วก็ค่อยขยับ ให้มันแบบสลักล็อกกัน โอเค แล้วก็ ขยับ เมนบอร์ดนะครับ ให้มันตรงกันกับรูน็อตแล้วเราก็ ขันน็อตได้เลย หัวแบบนี้นะครับ แต่บางเมนบอร์ดก็เป็นอีกหัวหนึ่งนะครับ ก็ดูตามคู่มือแล้วกัน 1 ตัว เดี๋ยวแอดจะขัน 2 ตัวบนก่อนนะ เพราะว่า ข้างล่างจะเอาไว้แบบเก็บสายก่อน ต่อมานะครับ เราก็จะติดตั้งลำโพงนะครับ ไอ้ลำโพงอันเนี้ยมันจะเป็นลำโพงที่คอยเช็คสถานะเครื่อง ลองจินตนาการดูนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องคอมสมัยก่อนมันจะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดสมัยนี้ถามว่ามันมีมันก็มีนะครับ แต่บางบอร์ดที่มันเป็นบอร์ดตัวเทพๆหน่อย มันก็จะเปลี่ยนจากเสียงที่มันดังติ๊ดติ๊ดเนี่ยเป็นไฟ LED บอกนะครับ มันจะแม่นกว่าเพราะไฟ LED เนี่ยสมมุติว่าการ์ดจอมีปัญหาไฟ LED มันก็จะขึ้นตรงคำว่าการ์ดจอ แต่เนี้ยเราต้องฟังเสียงเอานะครับ แต่ก็ เสียบไว้นะครับผม มันก็จะเขียนว่า มันจะย่อว่า SPE นะผมมันจะย่อมาจาก speaker นะครับ ก็ดูพยายามดูคำดีๆนะผมขั้วบวกก็อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ มันก็จะเป็น สัญลักษณ์สามเหลี่ยมเล็กๆเห็นปะเนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยตรงนิ้วโป้งผมอะเห็นปะมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ก็คือขั้วบวกแล้วก็ใส่เข้าไปเลย บอร์ดแอร์ล็อกขั้วบวกส่วนใหญ่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นสาย HD Audio นะครับ มันจะมีคำว่า HD Audio ก็คือรูแจ็คด้านหน้าเคสนั่นแหละครับ ถ้าไม่เสียบรูแจ็คด้านหน้าเคสมันจะใช้ไม่ได้ อันนี้ก็จะเขียนว่า HD Audio เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยบอร์ดทุกบอร์ด แล้วก็ร้อยมาใต้บอร์ดนะครับ แต่เราก็เสียบเรียบร้อย อ่ะต่อมาครับผมพอร์ตปราบเซียน อันนี้นานๆทีผมจะสอนครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเคยสอนไปแล้วแหละ อันเนี้ยขั้วบวกส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้เรียนรู้คำย่อก่อน อันเนี้ยคือปุ่มรีเซ็ตหน้าเครื่อง ส่วนนี้ก็เป็นปุ่มเปิดเครื่องหน้าเครื่อง ส่วนนี้ก็ไฟแสดงสถานะ เวลาเราโหลดโปรแกรม หรือว่าเล่นเกมไฟสีแดงจะกระพริบอะตรงนี้แหละ ไฟ อยู่ตรงนี้นะ ต่อมาตรงนี้ก็เป็น ปุ่ม ไฟสีน้ำเงินเวลาเปิดเครื่องนะครับผมถ้าไม่เสียบไฟมันก็จะไม่ขึ้นนะครับส่วนไอ้ข้างล่างเหมือนกันถ้าไม่เสียบไฟเวลาโหลดเครื่องสีแดงกระพริบมันก็จะไม่กระพริบ ถ้าไม่เสียบตัวนี้ปุ่ม restart ก็กดไม่ได้ถ้าไม่เสียบตัวนี้ปุ่มเปิดเครื่องก็เปิดไม่ได้ต่อมาครับผมสายตรงนี้ก็คือ HDD LED นะครับก็คือ สายฮาร์ดดิสก์ไฟกระพริบสีแดงนั่นแหละนะครับเราก็เสียบไปได้เลยเห็นไหมสามเหลี่ยมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเราก็หันไปฝั่งซ้ายเลยแล้วก็เราก็เสียบ ปึ๊บ ต่อมาอันนี้ก็จะเขียนว่า power switch ขั้วบวกอยู่ฝั่งซ้ายเห็นไหมจะมีสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่ แล้วก็เสียบเลยเสียบด้านบน ปึ๊บ ต่อมาครับผม LED สีน้ำเงินหน้าเคสนะครับก็จะอันนี้เขียน แยกชัดเจนอยู่มันจะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับสีเขียวขั้วบวกสีขาวขั้วลบสีขาวเสียบไว้ฝั่งขวา ปึ๊บ สีเขียวเสียบไว้ฝั่งซ้าย ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ปุ่ม restart สีน้ำเงินไม่เห็นเพราะว่าเคสตัวเนี้ยจะเอาปุ่ม restart ไปเป็นปุ่มปรับโหมดไฟนะครับเราก็มาดูผลงานร้าน adpok สักนิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้คืองานประกอบร้าน adpok คร่าวๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็สายไฟก็จะเก็บให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สังเกตดูตรงนี้นะครับก็จะไม่มีสายไฟรกรุงรังที่แบบมองแล้วมันจะเห็นสายไฟแทบไม่มีเลยเพราะ adpok เอาซ่อนไว้ทั้งหมดแล้วนะครับทุกเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ทุกเครื่องเลยนะครับเก็บสายไฟให้เรียบร้อยมองเข้าไปภายในสวยงามเรียบร้อยนะครับสะอาดอ้านสะอาดตานะครับไม่ดูรกรุงรังต่อมาก็จะเป็นการติดตั้งการ์ดจอนะครับแล้วก็ปลดสลักรอแล้วกันทีนี้เราก็ หักสลักตัวนี้นะครับหัก เรียบร้อย หัก2สล็อตนะครับเพราะว่าการ์ดจอกิน2สล็อต ชุบชุบชุบ ต่อมานะครับเราก็จะมาติดตั้งการ์ดจอกันเลยนี่แล้วก็ดูแผงตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปตรงนี้ ค่อยๆ เล็งรูตรงกันแล้วก็จับกด ปึ๊บ นี่เรียบร้อยครับทีนี้เราก็เอาสายไฟเลี้ยงการ์ดจอออกมานะครับ เนี่ยพอก็ได้ร้อยเข้ามาแล้วนี่มันก็จะเป็น6 พินบวก2นะครับก็คือ8พินพอดีเราก็ ดูสลักดีๆนะครับแล้วเราก็เสียบเข้าไปเลย จับพินให้มันเรียงติดกันนะครับแล้วก็เสียบเพราะว่าถ้ามันเรียงไม่ติดกันมันจะเสียบไม่ได้นะ โอเคครับดังแป๊กเรียบร้อย ก็จัด สายไฟให้เป็นระเบียบเอา cable tie มารัดตรงนี้นิดนึงก็ได้ ทีนี้เราก็ขันน็อตยึดการ์ดจอนะครับตรงนี้2จุด ตุ๊ดๆนี่เรียบร้อยครับต่อมานะครับเราก็จะทำการเสียบสายไฟ พัดลมนะครับตัวเคสตัวนี้ก็จะมีพัดลม1 2 3 4ก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับก็คือต่อเรียงกันแบบนี้เลยนะครับเราก็จะมีหัวสีขาวนะครับหัวสีขาวเนี่ยเอาไว้เสียบ สายที่มาจากตัว power supply นะครับเพราะว่าถ้าเสียบตรงๆโดยไม่ผ่านหัวสีขาวเนี่ยไฟมันจะมีปัญหานะครับต้องเสียบนะครับนี่ก็เป็นสายที่มาจาก power supply โอเคแล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลย ดูสลักให้มันตรงกัน นี่โอเคครับผมเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราไป ดูผลลัพธ์กันครับตันแต้นี่ครับผลลัพธ์ที่เราประกอบคอมกันเมื่อกี้นี้นะเป็นไง สายไฟเรียบร้อยครับผมอันนี้ก็จะเป็นงานประกอบของร้านป๊อกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ การจัดเรียงสายไฟก็จะจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับจะไม่มีแบบสายไฟโยงวิ่งกันไปวิ่งกันมาแถวๆตรงนี้นะครับก็จะซ่อนสายให้ทั้งหมดนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปทดสอบการเล่นเกมกันเลยครับนี่ก็เป็นหน้าตาเคสคอมที่เราประกอบเสร็จไปเมื่อกี้นี้นะครับด้านหน้ามีพัดลม3ตัว ด้านหลังมีพัดลม1ตัวนะครับก็ดูดอากาศถ่ายเทความร้อนได้ ดีมากๆมีปุ่มปรับโหมดไฟนะครับจะเป็น RGB ก็ได้หรือว่าแบบจะปิดเอาก็ได้มีโหมดสี ตายตัวก็มีเช่นกันนะครับมีให้แบบ หลากหลายโหมดเลยนี่หรือว่าเราจะกดค้างไว้ประมาณ3วิก็ปิดไฟก็ได้ครับนี่ก็เป็น detail ด้านหน้าตัวเคสนะครับเดี๋ยวลองเปิดไฟสักหน่อยจะได้เห็นปึ๊บ นี่ครับเห็นไหมก็จะเป็นแบบเซาะร่องตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นแบบขีดแล้วก็ขีดตรงนี้อารมณ์เหมือนแบบเล็บมังกรข่วนฟุบอย่างนี้นะครับเพราะว่าเห็นไหมตอนนี้มันเขียนว่าดากอนดาโก้เอ้ยดาโก้ก็มีโลโก้มังกรนะครับอารมณ์เหมือนแบบ โดนเล็บมังกรข่วนหน้าเคสนะครับเห็นไหมเห็นไหมก็ดูสวยงามครับผม ด้านข้างเป็นกระจก tempered glass นะครับ ด้านบน นี่สามารถใส่ชุดน้ำได้ด้วยนะเคสตัวนี้ โอเค นี่ครับ ใส่ชุดน้ำ2 ถึง 3 ตอนได้อยู่นะครับ มีรูน็อตใส่ โอเคครับประมาณนี้อยากได้เคสแบบไหนก็มีหลากหลายเคสเลยนะครับ